สวัสดีครับผมบูมนะครับนิสสัน Ch.Erawan นะครับวันนี้จะพามาดูกระบะนะครับ NISSAN NAVARA ตัวนี้จะเป็นตัว Caliber E นะครับเครื่อง 2003 twin turbo นะครับโปรตัวนี้นะครับใช้เงินออกรถเพียง 25,000 นะครับผ่อนอยู่ที่ 1833 บาทนะครับแล้วเดี๋ยวเรามาดูท้ายคลิปกันครับว่าบูมแถมชุดแต่งอะไรบ้างแต่รับประกันได้ว่าจัดเต็มแน่นอนนะครับเดี๋ยวเรามาดูตัวรอบตัวรถก่อนนะครับ ชุดแต่งที่ผมจะแถมนะครับจะมีคิ้วขอบไฟหน้าไฟท้ายลายคาร์บอนนะครับชุดคิ้วตกแต่งซุ้มล้อลายคาร์บอนชุดปิดฝาถังน้ำมันลายคาร์บอนฝาครอบกระบะท้ายลายคาร์บอนปลอกปลายท่อไอเสียกันรอยมือเปิดประตูลายคาร์บอนนะครับ ตัวรถเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับถ้าลูกค้าท่านไหนสนใจนะครับติดต่อบูมได้นะครับหรือติดต่อผ่านทางโชว์รูมนิสสัน Ch.Erawan ได้นะครับ นิสสัน Ch.Erawan นะครับฝ่ายขายเปิดทำการวันจันทร์ถึงวันอาทิตย์นะครับส่วนศูนย์รับบริการเปิดวันจันทร์ถึงวันเสาร์นะครับถ้าลูกค้าท่านไหนสนใจเจอกันนะครับที่ Ch.Erawan นะครับขอบคุณครับ